เกือบตาย
ห้วยกุ๊บกั๊บ
เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วยเธอ
เลี้ยงผีบูชาผีไหว้ผี
อยากว่าอยากกลับบ้านแล้วว่า
มาแล้ว
วันนี้เราไม่เอามอไซค์ไปหรอเดวิด เราเอาคันนี้ขึ้นเหรอ เอาวีออสขึ้นกุ๊บกั๊บ
นี่ กำลังจะไปกุ๊บกั๊บ ฝนตก จะรอดไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ฝนตกหนักด้วย วันนี้นะครับพวกเราจะไปทำพิซซ่ากันบนห้วยกุ๊บกั๊บที่ขึ้นชื่อว่าทางยากและโหดเป็นอันดับต้นๆของเชียงใหม่กันคอยติดตามดูกันนะครับว่าพวกเราจะขึ้นไปสำเร็จไหมระหว่างทางเนี่ยจะเจออะไรบ้างทางจะทรหดขนาดไหนไปชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับพวกเราเชฟหายไรเดอร์วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกางเต็นท์กันที่ห้วยกุ๊บกั๊บแต่วันนี้เราขอใช้บริการของที่พักเป็นรถมารับ ใช้เวลาขึ้นไปประมาณ15นาทีแล้วเดี๋ยวระหว่างทางอ่ะคือต้องบอกกันว่าเคยมาที่นี่เป็นครั้งที่2ละแต่ครั้งแรกเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างเดี๋ยวระหว่างทางผมจะเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆแต่ว่าโค้งนี้เกิดอะไรโค้งนั้นเกิดอะไรเนินนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างปะ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันว่าข้างบนบรรยากาศเป็นยังไงแล้วสภาพถนนตอนนี้จะเป็นยังไงไปเดี๋ยวเจอกันครับตอนนี้เรากำลังขึ้นไป ที่ห้วยกุ๊บกั๊บ ตอนแรกเราว่าจะนั่งหลังกระบะแต่ว่า พี่คนขับรถบอกว่าให้มานั่งในรถดีกว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังไม่ถึง
พี่ก็บอกว่าเดี๋ยวไม่ถึงนะ เดี๋ยวหลุดตรงโค้งหมายถึงคนอาจจะหลุดออกจากกระบะ
ไปแล้วห้วยกุ๊บกั๊บ ขึ้นมาแล้วครับ
ดู
เป็นไงเป็นไง ไงครับนี่ทางขึ้น
นี่ <laughs>
ไงครับ ดีแล้วไม่นั่งข้างหลังอ่ะ อย่าดื้อ
แล้วก็ดีละที่ขึ้นรถกระบะมาวันนี้ ไม่ดื้อเอามอไซค์ขึ้นมาแล้ว <laughs> มีประสบการณ์ไง
จำได้ป่ะปีที่แล้วอ่ะ โอ้ยเครียดอ่ะ ไปแล้วนะ โอ้ย ขึ้นมาวันนี้ทำไม ช่วยด้วย ไม่เอามันไหล
ปล่อยคลัตช์ช้าๆแล้วเติมคันเร่งปล่อยช้าๆ
เดี๋ยวก่อนขอพักก่อนได้ปะ Can we camping here? เดี๋ยวขอทำใจแป๊บนึงนะ ขอสวดมนต์ก่อน ดูให้ถ่ายให้ดูถนนค่ะ ขึ้นมาเลย เราสามารถขึ้นไปบนนั้นได้เหรอ นี่ถ้าล้มนี่คือไหลแทกๆลงมาเลยนะ โอ้ย ฉันจะทำได้ไหมอ่ะ
You have anxiety. You need ไม่ต้องกลัว put more gas. If you have not enough and you release the clutch เพราะว่าไม่มี power. You need more. You ไม่ต้องกลัว If you go ช้า you will feel how it's ใช่ไหม the feel the bike go. Just it's not that bad. You just stay.
มีใครขี่ให้เขาได้ไหม
Huh?
เดวิดขี่ให้หน่อยได้ไหม
You walk up. How can I get back?
เดิน เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยลูกด้วยเธอ เนี่ยดูเฟรมขึ้นมาแล้ว เนี่ยเกียร์หนึ่ง ไต่ตรงกลางขึ้นไป เดวิดเอามือมา ถ้าฉันขึ้นไปแล้วขอให้ยูขึ้นมาไม่ล้มโชคดีนะ เดวิดช่วยหน่อย ไม่เอาอ่ะ ไปไม่ได้อ่ะ
Huh?
พี่ช่วยหน่อยทำไงดี ลงก่อนได้ไหม ลง
เร็ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ๊ย บีบคัดบีบเบรกไว้ พี่บีฉันขึ้นไม่ได้นะ ทำอะไรดีอะ ทำยังไงดีอ่ะเดวิด ลูก
Right here.
โอ้
Will come back. ไม่ได้
โอ๊ย โอ๊ยเศร้าอ่ะ เกือบตายตรงเนี้ยเดวิด
เกือบตายทุกโค้ง ทุกโค้งเกือบตาย ไม่ใช่โค้งนี้โค้งเดียวนะ
เฮ้ย อันนี้ไม่ไหวจริงว่ะ เหมือนเราอยู่อนุบาลหนึ่งแล้วทำข้อสอบของพี่ม.6 อ่ะ โอ๊ย ต้องให้เดวิดขี่ขึ้นมาให้อ่ะ นี่ เหงื่อแตกหมดเลยอ่ะ โอ้ย หัวใจเต้นต้อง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 ดูสงสารไหม เนี่ยอายุ50กว่า ต้องมาขี่รถขึ้นไม่ให้เนี่ย ทุกคน อยากร้องไห้อยากกลับบ้านแล้วว่า มันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย ดูถนนดิ เนี่ย เดี๋ยวถ่ายเดวิดให้ดูนะ พี่ให้เพื่อนขับขึ้นไปแล้วพี่เดินขึ้นไป ตอนนั้นน่ะเหนื่อยไหมเดวิด
เออ เหนื่อยจริง
เหนื่อยขี่รถเดวิดอ่ะขี่รถสองคันด้วย
ถึงยังวะตรงนั้นอะยังเนาะ
นี่
เหนื่อยเหนื่อย
ตรงนี้แหละ เนี่ยโค้งประวัติศาสตร์
นี่แหละ เกือบตายตรงนี้แหละ นี่ครับนี่ครับ โห
ขอบถนนกับขอบล้อยางกันเหรอ
ไม่ได้
ถึงแล้ว ถึงแล้วก็ยังไม่หยุดสั่น กรุบกรับ ขนาดนั่งรถขึ้นมาแว่นยังหักเลยคิดดู ไข่ เหลือ4 ฟองจาก6 ฟอง ถึงแล้ว หลังจากนั่งรถขึ้นมาประมาณ15 นาที นี่ ดูวิวซะก่อน
ต้อง make the plan นะจ๊ะ
ก่อนที่พวกเราจะไปทำพิซซ่าพวกเราก็มาเดินเล่นกันในหมู่บ้านก่อนครับและถนนที่เป็นร่องลึกที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือถนนที่ชาวบ้านใช้สัญจรกันอยู่ทุกวันร่องลึกมากเส้นทางในหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยครับและจากที่พักเดินขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะมาเจอวัดอยู่วัดหนึ่งครับชื่อว่าวัดธรรมจารึกเป็นวัดประจำหมู่บ้านแบบเรียบง่ายบรรยากาศร่มรื่นมีพระจำวัดอยู่หนึ่งรูปและมีน้องหมาอยู่อีกประมาณ15 ตัว และนี่ก็คือกุฏิของหลวงพ่อที่ชาวบ้านบอกว่าจำวัดอยู่ที่นี่หนึ่งรูปครับ
ห้วยกุ๊บกับคำว่าห้วยกุ๊บกับก็คือจากที่เก่านั่นแหละคนห้วยกุ๊บกับย้ายขึ้นมา
ครับ อ๋อคือเมื่อก่อนเขาอยู่ข้างล่างกันเนี่ยครับ
ใช่ครับลงไปไม่ไกลเนี่ย2 กิโลตรงเนี้ยระหว่าง
อ๋อ
ที่โยมนั่งรถขึ้นมาจะมีทางไปห้วยกุ๊บกับเดี๋ยวนี้เป็นป่าไปแล้วห้วยกุ๊บกับครับมันที่นี่เป็นมูเซอร์แดงซะเยอะนะ
ครับ มัน ครับ ครับ
เขาบอกว่ามูเซอร์แดงส่วนมากนี่จะนับถือพุทธ
ครับ
แต่โดยการปฏิบัติแล้วเนี่ยทั้ง100%เลย เขาไปทางผีมากกว่า เชื่อทาง
และจากที่ผมได้นั่งคุยกับพระท่านสักพักนะครับ ท่านก็ได้เล่าเกี่ยวกับประเพณีของชาวมูเซอร์แดง หรือชาวบ้านที่นี่ให้ฟังครับว่าทางเข้าหมู่บ้านกุ๊บกั๊บเนี่ยเขาจะมีการเลี้ยงผีไว้ เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้าน ขอพรเรื่องสุขภาพการเงิน และการค้าขายร่ำรวยครับ ที่เนี่ยเขาจะมีพิธีเหมือนคือหมู่บ้านที่นี่ยังมีความเชื่อเกี่ยวกับผีอยู่หมายถึงว่าเลี้ยงผีบูชาผีไหว้ผีนะแล้วก็หน้าหมู่บ้านเนี่ยอันนี้คือส่วนที่หน้าหมู่บ้านเขาจะเลี้ยงผีไว้1 ปีก็จะมาไหว้1 ครั้งเอาข้าวเอาอะไรมาไหว้เงี้ยครับก็จะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับคนบนดอยนะที่ส่วนมากแหละที่ชนเผ่าพวกนี้เขาจะเลี้ยงผีเชื่อในเรื่องของผี ก็จะมีประเพณีอื่นๆอีกเช่นแบบ พวกประเพณีแรกนาขวัญประเพณีกินวอที่จะจัดทุกปีที่คนจะมากันเยอะ แล้วก็พวกประเพณีกินวอเขาบอกว่าจะฆ่าหมู ปีละ1 ตัวแล้วก็กินเลี้ยงกันอยู่7 วัน 7 คืนเลยเป็นการเฉลิมฉลองคล้ายๆกับปีใหม่บ้านเขานั่นแหละครับพูดง่ายๆเนอะ เดี๋ยวเรากลับไปที่ที่พักแล้วเดี๋ยวไปทำอาหารกันวันนี้จะทำพิซซ่า จากแป้งตอร์ติญ่า ไปเดี๋ยวไปดูกันว่า อาหารจะเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยววิวตอนเย็นจะเป็นยังไงตอนนี้เที่ยงเห็นไหมเนี่ยหัวเหม่งแดดร้อน <laughs> ไปกัน อ่ะถึงเวลาทำอาหาร
เย้
หลังจากที่ไปเดินรอบหมู่บ้านมาวันนี้เราจะทำพิซซ่า จากแป้งตอร์ติญ่าเดี๋ยวเริ่มจากหั่นผักก่อน
นี่ผักอะไรอ่ะ
พริกสามสีพริกหวานพริกระฆังพริกเบล
หิว
เหตุผลที่ใช้แป้งตอร์ติญ่าเพราะว่า ให้มันนวดแป้งวันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องนะนวดแป้งพิซซ่าก็เลยใช้แป้งตอร์ติญ่าแทนนี่เป็น smoke ham
อืม
อร่อยไหม
หิวข้าวมากเลย
อร่อยดิแพงไฮยี น่า เนื้อเหงา เบคอน cottage bacon cottage bacon คือเบคอนที่ทำจาก สันไหล่หมู เบคอนปกติที่เราใช้จะเป็น
เนี่ยเหรอ
ใช่ เบคอนปกติที่จะเป็นใช้จะเป็นเบคอนจากสามชั้น แต่นี่ทำจากสันไหล่ นี่พิซซ่า ดูหน้าตาซะก่อน เดี๋ยวปิดฝาอบไว้จนกว่าชีสจะละลายชีสละลายเมื่อไหร่ก็ได้กินเมื่อนั้นแหละ บอกไม่ได้เหมือนกันว่ากี่นาที <laughs> 3-4 นาที 5 นาทีครับ ไปเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง นี่ถึงเวลาที่รอคอย นี่ พิซซ่าแบบแคมปิ้ง ง่ายๆไม่ต้องนวดแป้งใช้แป้งตอร์ติญ่าแทนเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับหิวไม่ไหวแล้ว ลุย ดูชีสยืด มื้อเย็น ไอพิซซ่าเมื่อกี้รองท้อง <laughs> อันนี้ main course <laughs> นี่แล้วก็ดูวิวข้างหลัง กินหมูกระทะกับวิว ห้วยกุ๊บกั๊บ เดี๋ยวขอตัวไป กินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยว ตอนเย็นไปกางเต็นท์ นอนพักผ่อน ไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับ
น่าได้กระสามตัวน่ะ ถ้ามาได้แหกคนนี้มันน่านี่กระ
ได้ครับได้นั่งได้นั่งได้
นะ
และนี่คือหมู่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บเสน่ห์ที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวสาย adventure มุ่งหน้ากันมาที่นี่และถ้าใครได้ขึ้นมาถึงข้างบนนี้แล้วก็จะได้พบกับธรรมชาติที่สวยงามวิวภูเขาแบบสุดลูกหูลูกตาและทะเลหมอกในหน้าหนาวครับ และตอนนี้ได้เวลาเก็บตะหลิวเก็บกระทะ และเดินทางกันไปต่อที่วัดร้างสุดหลอน ที่ขึ้นชื่อว่าผีดุมากในเชียงใหม่ เราจะไปทำอาหารเซ่นไหว้ผีกัน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อดูตอนต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ
ตายแน่ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ดูวิดีโอต่อไปเลย นี่